ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับนะ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเอง ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นระวังผู้แอบอ้างนะครับ และที่สำคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการแปะเลขบัญชี ไม่มีการชวนทำบุญขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายก็โปรดระมัดระวังนะครับ วิธีเอาตัวรอดคือ อย่าโอนไว อย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าโอนเงินให้ใครคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาเข้าเรื่องดูดวงเสี่ยงทาย random กันเลยนะ เราจะมาเสี่ยงทาย random ไพ่ทาโร่กันเช่นเคย วันนี้มากันในหัวข้อที่ว่า ใครแอบหึงหวงคุณมากเพราะคุณมีเสน่ห์เหลือเกิน เออ น่าสนใจนะครับ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ หัวข้อสบายๆ แต่ก็อยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะ เพราะว่าไพ่ดีๆอาจจะออกมาได้ทุกเมื่ออาจจะมีเรื่องอื่นๆที่ดีๆแทรกออกมาด้วยก็ได้นะครับนะ ผมจะทำนายไปตามหลักการของไพ่ทาโร่สากลนะครับนะ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ เออทำนายไปตามหน้าไพ่ตามตำรานะครับ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ใครแอบหึงแอบหวงคุณมากๆ เพราะคุณมีเสน่ห์มากเหลือเกิน เออ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห โอ้ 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 ตรงหัวข้อเป๊ะเลย พูดกันเรื่องเสน่ห์ คุณมีเสน่ห์มากเหลือเกิน เดวิลปรากฏออกมาใบแรกเลย และสอดคล้องกับเรื่องความหึงความหวงของใครบางคนหรือหลายคนที่เขารู้สึกต่อคุณช่วงเวลานี้นะ ผมว่ามีคนแอบหึงแอบหวงคุณอยู่อย่างน้อยๆหนึ่งคน หรือเป็นไปได้ว่าจะมากกว่า แต่เราเอาว่าพื้นฐานเริ่มจากหนึ่งคนก่อนแล้วกันนะ ใครบางคนกำลังโอ้โหหลงเสน่ห์คุณอย่างมาก เพราะคุณมีเสน่ห์เหลือเกิน เดวิลเนี่ยชัดเจนมากๆ ความมีเสน่ห์ในตัวคุณเรียกว่าดึงดูดผู้คนได้ให้เข้ามาใกล้ชิด อยากจะมาสนิทสนมกับคุณนะครับ Devil เป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายคุณไม่ต้องกังวลนะครับนะ ถ้าใช้ประโยชน์จาก Devil นี่คุณจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมมากมายเลย แต่อย่าเผลอให้ Devil ครอบงำ เพราะถ้า Devil ครอบงำแล้วคุณอาจจะกลายเป็นคนที่ลุ่มหลงมัวเมาได้นะครับ ก็ใช้ประโยชน์จากเขาให้เต็มที่นะ ประมาณนี้เลย เอาเป็นว่าตรงตามหัวข้อวันนี้ชัดเจนใบนี้มา เรามากันถูกทางแล้ว ใบแรกก็มาถูกทางแล้ว มีคนแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ เพราะคุณมีเสน่ห์มากเหลือเกิน เขาจะเป็นใครเกี่ยวข้องกับคุณแค่ไหนเดี๋ยวมาขยายความกันนะครับ อยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้ามนะ เพราะบางทีเราดูเรื่องความสัมพันธ์ก็จริง แต่ว่าอาจจะมีเรื่องการเงินการงานอย่างอื่นออกมาด้วยก็ได้นะครับ เช่นกันนะ เพราะหน้าไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ อย่ากดข้าม อืม อย่ากดข้ามนี่ หกดาบ Six of Swords คนทางไกล อืม เขาแอบหึงแอบหวง เพราะเขามาหาคุณไม่ได้เวลานี้ เป็นคนที่เฝ้ามองดูคุณอยู่ห่างๆ มีโอกาสมีแนวโน้มเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว คนกันเอง คนในแวดวงสังคมของคุณที่อยู่ห่างกันไกล ไม่ว่าจะด้วยการแยกย้ายกันไปทำงานไปศึกษาต่อหรือพื้นเพเดิมไกลกันอยู่แล้วแบบนี้ คุณกับเขาดูแล้วจะมีโอกาสเจอกันจากการไปงานมงคลหรือการร่วมงานบางอย่างนะครับ ต้องรู้จักกันแล้วนะ เคยรู้จักกันแล้ว แต่มีเหตุต้องแยกห่างกันไป ถ้าใครมาใหม่เอี่ยมเลยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทักมาจีบแบบนั้นไม่ใช่นะ อันนี้คือรู้จักกันอยู่แล้ว มีความคุ้นเคยกันในระดับหนึ่ง แต่อาจจะยังไม่สนิทกันมากมายนัก แล้วมีเหตุต้องห่างกันไป เขาแอบหึงแอบหวงคุณ เพราะช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ดูฮอตเหลือเกินในสายตาเขานะครับ อืม ไม่ธรรมดา แล้วก็ โอ้โหเสน่ห์สองสามเท่าเลยวันนี้ The High Priestess มีทั้ง Devil นะ ทั้ง High Priestess คุณมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่คุณมีแรงดึงดูดบางอย่างในตัวเองทำให้ใครก็แล้วแต่อยากเข้ามาใกล้ชิดกับคุณ ผมเชื่อว่ามีคนชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป แต่คนที่แอบหึงแอบหวงคุณมากที่สุดในเวลานี้ดูจะเป็นคนที่เล็งคุณมานานแล้วหรือต่างคนต่างเล็งกันแต่ยังไม่ได้คบหากันนะครับ ไม่ใช่แฟนเก่านะ ไม่ใช่แฟนเก่า คนคนนี้รู้จักกันแล้วแต่ว่ายังไม่เคยคบหากันแบบคู่รักนะเขาอยากจะมาจีบคุณเอาง่ายๆเพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่กล้าพอ เพราะว่าดูคุณมีเสน่ห์มีความน่าสนใจมากมาย เขาคงคิดว่าคุณน่าจะมีแฟนแล้ว หรือคงมีคนจีบเยอะแน่ๆเลยอะไรแบบนี้ โอเค มาขยายความมันต่อนะครับ โอ้โห Wheel of Fortune เขาคิดว่าคุณเป็นโชคดีของเขา เขาชื่นชมคุณมาก เขาขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้นำพามารู้จักคุณ เขารู้สึกว่าชีวิตนี้ตั้งแต่ได้รู้จักใครมานะ ตั้งแต่ได้รู้จักใครมายังไม่มีใครที่สวยงามดูดีมีเสน่ห์เท่าคุณมาก่อนเลยในชีวิตนี้ เขาชื่นชอบชื่นชมคุณมาก เขามองคุณเป็นความโชคดีของเขา และไม่ใช่แค่มองนะ เป็นไปได้ด้วยว่าบางครั้งนะบางโอกาสในบางท่านบางกรณี เมื่อเขาและคุณพบเจอกันรู้จักกัน มีโชคดีเกิดขึ้นกับเขา อืมชีวิตเขาอาจจะหงอยเหงามานาน แต่พอมาเจอคุณเนี่ยชีวิตเขาดีขึ้น มีความโชคดีเข้ามาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จแบบนี้ เขาจึงค่อนข้างเชื่อมั่นว่าคุณนั้นเข้ามาสร้างความโชคดีให้กับเขา และเป็นโชคดีที่น่าจะสานต่อสัมพันธ์กันไปได้กับเขา คนคนนี้แอบหวังลึกๆว่านะเขาแอบคิดแอบหวังลึกๆว่าถ้าได้ครองคู่ลงเอยกับคุณแล้วจะเป็นยังไงนะ จะพากันไปโชคดีมีความสุขขนาดไหนอะไรประมาณนี้ คนคนนี้จินตนาการไปแล้ว การันตีด้วย Devil ใบแรกวันนี้นะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ อืม ชื่นใจแทน แล้วคุณต้องทำยังไงต่อไป อืม <laughs> เจ็ดถ้วย Seven of Cups คุณจะทำยังไงต่อไป ผมว่าคุณมีตัวเลือกเยอะ เออ บางทีคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะมีตัวเลือกหรอก คุณใช้ชีวิตของคุณตามปกติอยู่เฉยๆนี่แหละ แต่ว่ามีคนเข้ามาให้เลือกเอง ถูกไม่ถูก เออ บางทีอาจจะไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์อย่างเดียวนะ อาจจะหมายถึงเรื่องการงานการเงินเรื่องชีวิตส่วนตัวอื่นๆ คุณมักจะเป็นคนที่มีโชคดี มีทางเลือกต่างๆเข้ามาอยู่เสมอๆเลย ไม่ว่าจะด้านความสัมพันธ์การงานการเงิน คุณมีทางเลือกมีตัวเลือกมีทางไป มีข้อเสนอดีๆจากผู้คน จากคนแวดล้อมจากเหตุใดๆก็แล้วแต่คุณมักได้รับข้อเสนอดีๆอยู่เสมอ และในเรื่องความสัมพันธ์นั้นคุณก็มีโอกาสเลือก ย้ำเลยว่าไม่ต้องรีบ ถ้าช่วงเวลานี้คุณยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกคบหาใครเป็นพิเศษให้ดูไปก่อนดูนานๆดูยาวๆไม่ต้องรีบนะครับ คนแวดล้อมคุณตอนนี้ล้วนน่าสนใจทั้งสิ้นรวมถึงเขาคนนั้นก็ด้วย ค่อยๆพิจารณาไปหาคนที่เข้ากับตัวคุณมากที่สุด นิสัยใจคอการวางตัวองค์ประกอบอื่นๆอะไรก็แล้วแต่คนเราต้องศึกษากันหลายๆด้าน แต่ผมเชื่อว่าคุณจะเจอแต่คนดีเป็นส่วนใหญ่ประมาณนี้ไม่ต้องรีบนะครับ และธาตุน้ำก็เด่นนะครับ เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่จะดูได้ทุกราศีนะครับนะ กับการเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับ ไม่ต้องล็อกสเปค อืม คนที่แอบหึงแอบหวงคุณอยู่เขาจะทำยังไงต่อไป และคุณจะทำยังไงต่อไป ปฏิบัติต่อกันอย่างไร โอ้โหแปดถ้วย Eight of Cups ใครบางคนกำลังถอดใจผมมองว่าเป็นฝั่งเขา เขาปลื้มคุณมากแอบหึงแอบหวงคุณมาก แต่ในบางแวบเขาก็กำลังคิดหนักว่าจะเดินหน้าลุยจีบคุณดีไหมหรือจะถอยดีประมาณนี้เขามีความสองจิตสองใจลังเล เพราะรู้สึกว่านับวันยิ่งดูคุณดูดีมากขึ้น ดูหล่อดูสวยมากขึ้นไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่ดูมีเสน่ห์มากขึ้นเหลือเกินนะครับ มีเสน่ห์มากขึ้นเหลือเกิน เขากังวลว่าถ้าเขาตั้งใจจีบคุณนี่คุณจะเอาเขาไหมพูดง่ายๆนะ จะยอมรับเขาไหมหรือแม้แต่จะมีคู่แข่งเยอะไหมอะไรแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเขาใจไม่สู้ใจป๊อดอะไรนะ แต่คนบางทีเขาก็มองความเป็นจริงประเมินความเป็นไปได้ คนคนนี้กำลังลังเลอยู่ว่าจะเดินหน้าหรือจะถอย แต่ผมเชื่อว่าเขาจะเดินหน้า อืม ความรู้สึกของผมดูจากหน้าไพ่นี้ ผมว่าเขาจะเดินหน้านะ ถึงแม้จะมีความลังเลอยู่เดี๋ยวมาขยายกันสิอ่า นี่ไงเดินหน้าจริงด้วย พูดไม่ทันขาดคำไพ่รู้ใจเรามาก อัศวินถ้วยปรากฏออกมาแล้ว Knight of Cups เขาจะเดินหน้าจีบคุณ เออ คนคนนี้จะเดินหน้าจีบคุณ คุณลองไปสังเกตนะ คนไกลที่ไม่ได้เจอกันบ่อยๆ แล้วอาจจะพยายามติดต่อทักมา แต่ย้ำว่าต้องรู้จักกันแล้วนะ ต้องรู้จักกันแล้ว พยายามหาเรื่องชวนคุย ไม่ว่าเรื่องส่วนตัว เรื่องจิปาถะหมาแมวดินฟ้าอากาศ หรือแม้แต่ชักชวนทำนู่นทำนี่ หาอะไรกิจกรรมมาทำร่วมกันแบบนี้ พยายามสานสัมพันธ์ พยายามหาเรื่องคุยแบบนี้ คนคนนี้สนใจคุณมาก อยากมาสานสัมพันธ์ใจแทบขาดหลงเสน่ห์คุณมาก และแอบหึงหวงทุกครั้งเวลาที่เขาได้ ได้รู้ได้เห็นคุณนะบางทีการแอบมองแอบส่องจากโซเชียลมีเดียต่างๆ คุณลงรูปไปเที่ยวกับคนนั้นคนนี้ไปรับประทานอาหารไปปาร์ตี้ไปพักผ่อนอะไรเขาก็จะส่องคุณว่าคุณไปกับใครหรือเปล่า มีใครพิเศษอะไรหรือเปล่าแบบนี้เขาแอบหึงแอบหวงอยู่จริงๆ แต่เขาก็ยังมีกำลังใจนะ แม้เขาจะมีความลังเลว่าจะจีบคุณดีไหมแต่อัศวินถ้วยมาขนาดนี้ผมเชื่อมั่นว่าเขากำลังรวบรวมความกล้าจะมาจีบคุณ หรือเริ่มจีบด้วยแล้วเหอะในบางท่าน เออ ประมาณนี้ไปกันต่อเลยนะครับ พลังงานโดดเด่นมากวันนี้ของความสัมพันธ์ใหม่ๆ มีโอกาสเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ส่วนจะสานต่อหรือไม่อยู่ที่คุณด้วยนะครับ คุณครึ่งหนึ่งเขาครึ่งหนึ่งเจอกันตรงกลางอะไรประมาณนี้แล้วก็ โอ้โห อาราชินีถ้วย Queen of Cups เขาชื่นชมคุณมากๆ คุณน่ารักในสายตาเขามาก คุณน่ารักน่าทนุถนอม ดูเลิศเลอ perfect ในสายตาเขามากๆ นี่เราไม่ได้อวยกัน เราทำนายจากหน้าไพ่ตรงๆ ราชินีถ้วยคุณดู perfect สมบูรณ์แบบในสายตาเขามาก เขามองว่าคุณใจดีมีเมตตาน่าคบหา แล้วก็มีหลายอย่างน่าดึงดูดใจนะครับ ความราชินีถ้วยนี่ก็รู้กันอยู่แล้วเป็นตัวแทนของคนที่มีความเพียบพร้อมและอ่อนโยนจิตใจดีมีเมตตานะครับ คุณสมบัติของคุณแบบนี้ดึงดูดผู้คนมากมายให้เข้ามาชอบคุณ ไม่แปลกใจเลยที่เมื่อกี้จะมีเจ็ดถ้วยตัวเลือกมากมาย มีคนเข้ามาชอบคุณมากมาย ถ้าบางท่านแย้งว่าเอ้ยไม่เห็นมีใครมาชอบเลย ดูให้ดีเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนมาแอบชอบแล้วคุณไม่รู้ตัว หรือ มีคนเข้ามาแล้วแต่คุณไม่ได้สนใจเองก็เป็นไปได้ ความราชินีถ้วยนี่เสน่ห์ล้นเหลือ และเสน่ห์นี้ก็ไปเตะตาต้องใจไปเข้าตาอัศวินถ้วยด้วย อัศวินถ้วยราชินีถ้วย เอ๊ไปไปมามา ดูทรงแล้วมาไพ่แบบนี้ถ้าเขามาจีบคุณ ผมว่าคุณก็มีแนวโน้มจะสนใจเขาเช่นกันนะ ไม่ธรรมดานะครับ เออ มาดูกันต่อไปสิ จะมีการ take action ใดๆเดินหน้าใดๆกันต่อไปทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาน่าสนใจพลังงานวันนี้ เออ เขาแอบหึงแอบหวงคุณเพราะคุณมีเสน่ห์มากเหลือเกินแม้จะยังไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่เขาอยากมาจีบคุณ แล้วดูทีท่าว่าคุณก็มีแนวโน้มจะมีใจถ้าเขาเข้ามาจริงๆ รู้จักกันอยู่แล้วนี่นะ มีบุญสัมพันธ์กัน คุณมีความเป็นคู่กัลยาณมิตรตามความเชื่อ ยังไม่ใช่คู่รักที่เรียกว่าเกิดมาเพื่อคู่กันยังไม่ใช่ ต้องทำนายตามตรง ใบนี้หกเหรียญออกมา Six of Pentacles คุณมีความเป็นคู่บุญคู่กัลยาณมิตร หมายความว่าสามารถคบหากันได้อย่างน้อยแบบเป็นเพื่อนกัน เป็นกัลยาณมิตรกัน แล้วก็สามารถเติบโตกันไปในทั้งทางโลกทางธรรมร่วมกันได้ มีโอกาสที่ทั้งคุณและเขาจะเป็นสายบุญทั้งคู่ มีจิตใจเมตตาปราณี มีจิตใจเป็นบุญกุศลทั้งคู่ ชอบทำบุญทั้งคู่ ถ้าจับคู่กันคบหากันนะ คุณมีโอกาสที่จะเดินสายทำบุญร่วมกันได้เลย หรือมีโอกาสชักชวนกันไปปฏิบัติธรรมก็เป็นไปได้นะครับ ไม่ธรรมดา ทั้งคุณและเขามีน้ำใจมากทั้งคู่เลย เออ เป็นคุณสมบัติที่ดีนะ แล้วธาตุดินก็เด่นขึ้นมาละ วันนี้มีธาตุน้ำธาตุดินที่เด่นขึ้นมา ธาตุไฟยังไม่ปรากฏ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ดังกล่าวเสมอว่าธาตุใดราศีใดก็ดูได้ เพราะนี่คือการเสี่ยงทาย ไม่ต้องไปล็อกสเปคเรื่องธาตุเรื่องราศี โหธาตุไฟมาแล้วพูดไม่ทันขาดคำ อ่าสิบไม้เท้า Ten of Wands เขามีความกังวลว่าการจะมาจีบคุณการจะมาสานสัมพันธ์กับคุณน่าจะเป็นเรื่องใหญ่ที่เรียกว่าจะมาเล่นๆไม่ได้นะคุณเป็นคนที่ดีคนที่น่าสนใจเป็นคนที่น่ารักถ้าจะมาเล่นๆกับคุณแล้วคุณทำให้คุณเสียใจนี่เขาคงรู้สึกเฟลอะไรแบบนี้เขาต้องวางแผนมาเป็นอย่างดีทำการบ้านอย่างหนักในการเข้าหาคุณตอนนี้เขาศึกษาข้อมูลแล้วว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร มีชีวิตประจำวันยังไงไลฟ์สไตล์ยังไงเขาศึกษาไม่ใช่ว่าจะมาเอาใจคุณนะแต่เขาอยากจะเข้าตามตรอกออกตามประตูให้มันถูกที่ถูกทางถูกเวลามากกว่าอะไรแบบนี้คนคนนี้แคร์จิตใจคนมากค่อนข้าง sensitive แล้วก็เป็นคนจิตใจดีแคร์จิตใจคนและแคร์จิตใจคุณเขาจะไม่มาทำอะไรลุ่มล่ามบุ่มบามแน่นอนเชื่อได้เลยนะครับประมาณนี้และอีกความหมายหนึ่งก็อาจจะหมายถึงตอนนี้เขามีภาระหนักต่างคนต่างมีภาระก็ว่าได้นะครับต่างคนต่างทำงานกันไปก่อนก็ได้เช่นกันนะครับไพ่หนึ่งใบมีได้หลายความหมายนะครับแต่หลักๆวันนี้เราดูเรื่องความสัมพันธ์ผมมองว่าเขากำลังทำงานหนักในความสัมพันธ์อยู่นะเออแล้วก็ โหชัดเลยทำงานหนักในความสัมพันธ์เก้าไม้เท้า วันนี้มีทั้งเก้าไม้เท้าสิบไม้เท้าถ้ามองเรื่องความสัมพันธ์นะเขากำลังทำงานหนักในความสัมพันธ์หรือกลับกันตัวคุณก็กำลังทำงานหนักในความสัมพันธ์คือหมายความว่ากำลังคัดสรรเลือกคนที่คู่ควรให้ตัวคุณเองอะไรแบบนี้คุณอาจจะกำลังเหน็ดเหนื่อยทั้งเรื่องการงานชีวิตส่วนตัวแล้วเรื่องความสัมพันธ์ก็ยังไม่ลงตัวสักทีคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ดีเลือกไม่ถูกอะไรแบบนี้มีความเหน็ดเหนื่อยในความรู้สึกเป็นไปได้ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับดังกล่าวไปแล้วค่อยๆใช้ชีวิตไปตามปกติค่อยๆดูไปค่อยๆพิจารณาไปเดี๋ยวดีเอง การทำงานหนักในความสัมพันธ์มันก็ดีในแง่ที่ว่าเออจะได้ผิดพลาดน้อยที่สุดแต่ถ้าหนักเกินไปก็อาจเกิดความเครียดได้ขออนุญาตแนะนำให้พยายามทำใจให้ผ่อนคลายนะครับโอเคไปกันต่อนะแล้วก็ อืม โอ้แปดเหรียญ Eight of Pentacles ยินดีล่วงหน้าความสัมพันธ์นี้มีโอกาสก้าวหน้านะครับแปดเหรียญ Eight of Pentacles ตามความหมายดั้งเดิมใบนี้ตำราสากลว่าไว้เป็นไพ่การเงินที่กำลังเติบโต การงานที่กำลังเติบโตแต่พอออกมาในบริบทของความสัมพันธ์ก็หมายถึงความสัมพันธ์ที่กำลังเติบโตได้เช่นกันต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปแล้วทุกอย่างจะดีเองไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนค่อยเป็นค่อยไปตามลำดับขั้นตอนถ้ายังไม่รู้จักกันดีพอก็ลองศึกษานิสัยใจคอก่อนแต่ถ้ารู้จักกันสักระดับหนึ่งแล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์เติบโตขึ้นไปจากคนรู้จักกลายเป็นเพื่อนจากเพื่อนเลื่อนสู่แฟนจากแฟนค่อยพัฒนาเป็นคนรักหรือไม่อย่างไรค่อยว่ากันแต่แปดเหรียญเป็นนิมิตหมายที่ดีของความพัฒนาได้พัฒนาได้ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคไปกันต่อเลยพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดีงามวันนี้แล้วก็อื จะเป็นยังไงต่อไป โอ้โห Empress The Empress สบายใจละ ผมว่าความสัมพันธ์นี้มีลุ้นนะ ถ้ามองในด้านความสัมพันธ์ เขามาจีบคุณแน่ดังกล่าวไปแล้ว แล้วคุณเองก็มีแนวโน้มจะมีใจให้เขาดูแล้วเคมีน่าจะตรงกันใจน่าจะตรงกันอยู่พอสมควร แม้จะยังลังเลบ้างกังวลใจบ้างแต่ Empress ออกมาบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ขั้นสุด หมายความว่าชีวิตคุณนะ ไม่เฉพาะด้านความสัมพันธ์ คุณจะมีความสุขอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างการงานการเงินเรื่องส่วนตัวมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากกรณีหยิบได้ใบนี้ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าคุณผู้หญิงมีโอกาสได้ยกระดับฐานะนะครับ บางคนวาสนาดีมีโอกาสเป็นถึงคุณหญิงคุณนายเป็นมหาเศรษฐีได้เลย ส่วนคุณผู้ชายหยิบได้ใบนี้คุณจะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์โชคดีจะมาจากสุภาพสตรี คบหาทำงานร่วมงานกับสุภาพสตรีแล้วจะมีโชคดีมากๆอะไรแบบนี้ และความหมายเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งถ้าบางท่านที่คบหาใครกันอยู่แล้วนะ มีคู่แล้วหรือแต่งงานแล้วใบนี้คุณอาจจะมีบุตรมีลูกได้ด้วยนะครับประมาณนี้แต่หัวข้อนี้เน้นไปที่คนโสดก่อน เพราะว่าคนโสดที่ยังกำลังเลือกอยู่ คนโสดที่กำลังเลือกคู่กำลังเลือกเฟ้นหาคนที่เหมาะสมกับชีวิต คนบางคนใครบางคนกำลังหึงหวงคุณมากระดับ Empress ขนาดเนี้ยใครไม่หวงอ่ะ เออ แม้จะยังไม่ได้เป็นอะไรกันก็เถอะ เขาแอบหวงคุณไปแล้วนะ โอเค มาดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โอ้ ไม่ธรรมดาวันนี้ อ่า อือหือหกไม้เท้าหกไม้เท้า six of wands ชื่นใจ วันนี้มากันถูกทางมากๆ พลังงานดีงามเป็นส่วนใหญ่ วันนี้แทบไม่มีไพ่เสียเลย มีความเหนื่อยของเก้าไม้เท้าสิบไม้เท้าเล็กน้อย แต่วันนี้มีหกไม้เท้าออกมานั่นแปลว่าเหนื่อยแล้วคุ้ม เหนื่อยแล้วสำเร็จ ไม่เฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ ยังหมายรวมถึงเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัว ตอนนี้คุณทำสิ่งใดทำการใดอยู่ คาดหวังสิ่งใดอยู่ มีโอกาสประสบความสำเร็จ ไพ่หกไม้เท้าคือไพ่ victory ไพ่ชัยชนะ ไพ่เฉลิมฉลอง ชัยชนะจะเกิดขึ้น คุณกำลังแข่งขันสิ่งใดคุณมีโอกาสชนะนะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขัน การสมัครงาน หรือแม้แต่การแข่งกับตัวเอง แข่งกับเวลา แข่งกับอะไรก็แล้วแต่การสร้างฐานะ คุณจะประสบความสำเร็จนะครับ มากน้อยช้าเร็วแล้วแต่วาสนาและความขยันนะครับ ดวงดีแล้วถ้านั่งอยู่เฉยๆรอดวงก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น ผมย้ำเสมอ ดวงดีแล้วแปลว่าทางสะดวกฟ้าเปิดให้รีบไปทำความดีเลย แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน ใบนี้ตำราสากลว่าไว้ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม อยู่ที่คุณจะคว้าเอาไว้หรือไม่ หรือจะปล่อยผ่าน เออ เลือกเอานะ ประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะครับ ขออีกสักสองใบแหมวันนี้พลังงานดีขนาดนี้ชื่นใจแล้ว โอ้โห ราชาไม้เท้า King of Wands ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าดำเนินไปข้างหน้านะ มีความพัฒนาผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนั่นแปลว่าคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีใครขัดขวางหรือไม่ ความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่และคนแวดล้อมสนับสนุนแน่นอน อ้าว มาดูใบสรุปส่งท้ายกันสิ ขอสวยๆส่งท้ายสักหนึ่งใบจะได้อะไรวันนี้ บทสรุปของความสัมพันธ์ ความหึงหวง ความมีเสน่ห์ต่อกันแบบนี้นะ ความรักความปรารถนาดีของคนมีเสน่ห์ต่อกันและกัน คุณก็มีเสน่ห์เขาก็มีเสน่ห์ ดูทีท่าว่ามีโอกาสจะได้ลงเอย หรือถ้ายังไม่ลงเอยเรื่องความสัมพันธ์ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จด้านการงานการเงินและชีวิตส่วนตัว โอ้โห ราชินีไม้เท้า ชัดเป๊ะ ไม่มีชัดกว่านี้อีกแล้ววันนี้ Queen of Wands เมื่อกี้มีราชาไม้เท้า King of Wands แล้วมีราชินีไม้เท้าออกมา ไพ่คู่ไม่ธรรมดา แม้เวลานี้คุณกับเขายังไม่ได้เป็นอะไรกัน แอบมองกันไปมองกันมา แต่ดวงคู่แบบนี้มีโอกาสพัฒนาถึงขั้นครองคู่ เขามาจีบคุณแน่ และคุณก็มีแนวโน้มจะชอบเขาด้วย และมีโอกาสพัฒนาเป็นคู่ครองนะครับ ไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้ ถ้าคุณคิดจะมีคู่ครองคุณมีโอกาสสมหวัง แต่ถ้าคุณไม่ได้คิดเรื่องคู่ครองนั่นแปลว่าการงานการเงินคุณจะดีเลิศเลย โอ้โห สุดยอดวันนี้ รับไว้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ